สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยในสูตรเม็ดเดียวกันอีกนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียวที่แอดให้วิ่งรูดหนึ่งบอกเข้าเด้อแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็แนวทางก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะ อย่างที่แอดเคยบอกนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมแนวทาง สูตรเม็ดเดียวของหวยฮานอยวันนี้กันต่อนะคะ ว่าแอดจะให้ เม็ดเดียวตัวเดียวเนี่ยค่ะว่าเลขอะไรนะคะ สูตรเม็ดเดียวเน้นวิ่งรูดนะคะ แอดให้สองค่ะ วิ่งรูดสองนะคะ อ่ะ เลขเจาะนะคะจะมีทั้งหมดหกชุดนะคะ มารับชมกันค่ะว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ เลขเจาะมีหกชุดนะคะ มี สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด และ สอง แปด ค่ะ รวมทั้งหมดหกชุดนะคะ สูตรนี้ก็คือจะเน้นวิ่งรูดเป็นพิเศษนะคะ ถ้าเกิดมันเข้านะ มันมารูดด้วยนะคะ มารูดสองเนี่ย ก็ท่านผู้ชม ไม่ไม่ต้องเลือกหกชุดนี้ก็ได้นะ ถ้าวิ่งรูดไปถ้าเกิดมันมานะ ถ้าเกิดมันไม่มา ก็ถือว่าหลุดไปเลยนะคะ ยังไงก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางละกันค่ะ หากชอบ อ่า วิ่งรูดสองนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ หรือถ้าไม่ชอบวิ่งรูดก็จะชอบตัวเจาะของแอดหกชุดนี้ก็ได้นะคะ หรือจะชอบวิ่งรูดตัวอื่นก็ได้นะ อันนี้แอดก็ วางแนวทางไว้ เอ่อเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ แอดได้คำนวณแล้ว มันมาสองนะ คำนวณได้สองแต่ไม่รู้จะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ ยังไงแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะ หากเลขไม่เข้านะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามารับชม เข้ามากดติดตามรับชมช่องแนวทางเลขเด็ดของแอดกันนะคะ หากใครยังไม่เคยกดติดตามรบกวนฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปของแอดกันค่ะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ หากชอบนะคะ หากชอบคลิปนี้นะ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะ แนวทางหวยฮานอย ฮานอยรวมนะ ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคหวยฮานอยอื่นๆ เช่นฮานอยเฉพาะกิจก็ได้นะ เมื่อวานเนี่ยมันไปเข้าฮานอยเฉพาะกิจนะ ออกหนึ่งศูนย์มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ก็ก็ลองดูแล้วกันค่ะ ถ้าชอบนะคะ จัดไปนะคะ ถ้าชอบ อ่า ขอบพระคุณทุกท่านอีกอีกครั้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อ วันนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ